คุณผู้ชมคะประเทศหมู่เกาะโซโลมอนขณะนี้กำลังมีความรุนแรงเกิดขึ้นเหตุเกิดตั้งแต่เมื่อวันพุธที่แล้วนะคะและได้เห็นความรุนแรงบานปลายเข้าขั้นจลาจลคนประท้วงส่วนหนึ่งระบุว่าไม่พอใจถึงอิทธิพลของประเทศจีนที่มากขึ้นในหมู่เกาะโซโลมอนและได้เห็นการออกไปประท้วงและสร้างความเสียหายแต่ถ้าดูไปเรื่องของปมในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของหมู่เกาะโซโลมอนกับทั้งไต้หวันและจีนด้วยค่ะ เปลวเพลิงลุกไหม้อย่างหนักที่ย่านไชน่าทาวน์ที่กรุงโฮนีอาราเมืองหลวงของหมู่เกาะโซโลมอนเป็นเพลิงไหม้ที่มาจากการจุดไฟเผาจากเหตุประท้วงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เหตุประท้วงที่เริ่มต้นอย่างไม่ค่อยหนักหน่วงมากนักกลายเป็นความรุนแรงเข้าข่ายจลาจล กลุ่มผู้ประท้วงบุกไปที่อาคารรัฐสภา มีเหตุการณ์จุดไฟเผาอาคารร้านค้าต่างๆส่งผลให้มีคนเสียชีวิต สาม คนและเจ้าหน้าที่รัฐบาลจับกุมผู้ประท้วงไว้หลายสิบคน ประชาชนบางคนที่เกาะบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุจลาจลสภาพเหมือนอยู่กลางนรก นายกรัฐมนตรีมานาเซโซกาวาเร่ประกาศเคอร์ฟิว สามสิบหก ชั่วโมงที่เมืองหลวงและเรียกร้องให้ประเทศเพื่อนบ้านส่งความช่วยเหลือเพื่อคุมสถานการณ์ ออสเตรเลียและปาปัวนิวกินีส่งกองกำลังรักษาสันติภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ นายเข้าไปประจำการเมื่อวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วยคุมเหตุจลาจลที่เมืองหลวงของหมู่เกาะโซโลมอนไว้ได้ ชุมชนคนจีนและคนจีนตกเป็นเป้าของความรุนแรงในครั้งนี้โดยสถานทูตได้ให้ที่หลบภัยชั่วคราวเพื่อดูแลความปลอดภัยของคนจีนขณะที่ร้านค้าธุรกิจของชาวจีนจำนวนมากถูกเผาทำลาย โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนแถลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเป็นห่วงสถานการณ์อย่างมาก
经济、贸易、基础设施、教育、卫生等领域交流的。中方高度关注所罗门群岛当前事态发展，支持所罗门群岛政府止暴制乱的努力，相信在索加瓦雷总理领导下，索政府能尽快恢复社会秩序和稳定。我们对一些中国公民和中资机构遇袭表示严重关切，已要求索政府采取一切必要措施，保护在所中国公民和机构安全。
สาเหตุของความรุนแรงส่วนหนึ่งคาดว่าเกิดจากความไม่พอใจของประชาชนที่อาศัยอยู่ที่จังหวัดมาลาอิตาที่ไม่พอใจบทบาทของจีนที่สูงขึ้นในประเทศ หลังจากรัฐบาลประกาศเปลี่ยนความสัมพันธ์ทางการทูตจากไต้หวันไปมีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง ไช่อิงเหวินประธานาธิบดีไต้หวันประกาศตัดสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับหมู่เกาะโซโลมอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เช่นกัน
就在刚才，我们终止了中华民国与所罗门群岛的邦交。对于所国政府跟中国建交的决定，我们要表达强烈的遗憾与谴责。
ขณะที่อีกด้านมีข้อสงสัยว่าไต้หวันและสหรัฐซึ่งสนับสนุนจังหวัดมาลาอิต้ามายาวนานอาจจะอยู่เบื้องหลังการประท้วงครั้งนี้เพื่อให้กระทบความสัมพันธ์ของจีนกับหมู่เกาะโซโลมอน แต่อีกด้านนักวิเคราะห์ประเมินว่าผู้ประท้วงไม่พอใจปัญหาคอร์รัปชันการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในประเทศโดยหาประโยชน์โดยต่างชาติและผลกระทบจากเหตุระบาดโควิด สิบเก้า และเห็นว่าคำอ้างของนายกรัฐมนตรีที่ว่ากองกำลังของต่างชาติอยู่เบื้องหลังการปรับความสัมพันธ์ทางการทูตคือคำอธิบายที่เป็นประโยชน์กับรัฐบาลของหมู่เกาะโซโลมอนมากกว่า คุณผู้ชมคะหมู่เกาะโซโลมอนก็คือประเทศที่มีเกาะเล็กเกาะน้อยรวมกันประมาณหกเกาะนะคะและก็เป็นกลุ่มประเทศที่มีอธิปไตยเป็นของตัวเองอยู่ทางแปซิฟิกทางตอนใต้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็มีหลายๆตัวละครที่เกี่ยวข้องกับประเทศหมู่เกาะโซโลมอนนะคะโดยเฉพาะถ้าดูประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีทั้งปาปัวนิวกินีและฟิจิซึ่งจากรายงานก็ระบุว่าเกี่ยวข้องกับหนึ่งในปมของความขัดแย้งระหว่างหมู่เกาะโซโลมอนและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในประเทศค่ะมีประชากรทั้งหมด หกแสนห้าหมื่น คนนะคะขณะนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับหมู่เกาะโซโลมอนก็คือความสัมพันธ์ทางเชิงการทูต ระหว่างหมู่เกาะโซโลมอนกับไต้หวันและประเทศจีนค่ะถึงกับมีการเรียกกันว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการแข่งกันเพื่อที่จะมีบทบาทที่เด่นในเชิงการเมืองและเศรษฐกิจมากขึ้นของไต้หวันและจีนกับประเทศหมู่เกาะโซโลมอนนะคะถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าไต้หวันให้ความช่วยเหลือทางการเงินสนับสนุนการทำงานในเชิงการเมืองสนับสนุนสสในสภาของหมู่เกาะโซโลมอนในระดับหนึ่ง แต่ช่วงหลังจีนได้มีอิทธิพลมีบทบาทมากขึ้นนะคะทุ่มทีทุ่มเทเงินเข้าไปมากขึ้นทำให้นักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ว่า เป็นเสมือนการทูตแบบจ่ายเช็คโดยใครให้เงินสนับสนุนมากกว่าก็จะมีบทบาทมากขึ้นในหมู่เกาะโซโลมอนนะคะก็เป็นการวิเคราะห์ของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลของหมู่เกาะโซโลมอนค่ะปัญหาก็คือเมื่อทางหมู่เกาะโซโลมอนต้องการที่จะปรับ การเดินหน้าทางเศรษฐกิจและนโยบายทางการเมืองให้ทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะฟิจิและปาปัว ก็ต้องอาศัยเงินมากขึ้น แล้วเม็ดเงินตรงนี้ไต้หวันก็อาจจะไม่สามารถให้เงินสนับสนุนได้เพียงพอ ทางรัฐบาลก็ตัดสินใจว่าจะต้องพึ่งพิงเงินกู้จากประเทศจีนมากขึ้น ทั้งเงินกู้เพื่อมาลงทุนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาสถาบันต่างๆของประเทศหมู่เกาะโซโลมอนนะคะ อย่างภาพที่เห็นก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหวังยี่ของจีนได้ลงนามในความสัมพันธ์เพื่อที่จะให้การสนับสนุนโครงการ สำหรับประเทศหมู่เกาะโซโลมอนด้วย จึงนำไปสู่การประกาศตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจากรายงานที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่ก็คือประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก็ประกาศตัดความสัมพันธ์กับหมู่เกาะโซโลมอน โดยใช้คำพูดที่รุนแรงเช่นเดียวกันนะคะ แต่ขณะนี้ปัญหาก็คือคนจีนที่ไปลงทุนไปทำธุรกิจอยู่ในประเทศนี้ก็คงจะไม่สบายใจไปด้วย เพราะว่าร้านค้ากิจการต่างๆถูกทำลายและถูกโจมตี ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีการวิเคราะห์กันนะคะว่า หรือไต้หวันและสหรัฐจะอยู่เบื้องหลังความพยายามในการสร้างความรุนแรงในครั้งนี้ แต่อีกหนึ่งด้านก็บอกว่าทั้งหมดเป็นความพยายามของนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลเองนั่นแหละที่ต้องการจะโทษไปที่ไต้หวันและจีน เพราะปมปัญหาจริงๆก็อยู่ที่ปัญหาคอร์รัปชันในประเทศและแนวทางในการบริหารงานที่ไม่สามารถทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ด้านหนึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตค่ะ ว่าเมื่อรัฐบาลเปิดโอกาสให้จีนเข้าไปลงทุน จีนให้เงินกู้มากขึ้น การเช่าที่ดินระยะยาวเพื่อที่จะทำประโยชน์จากประเทศก็ตกไปอยู่ในมือของคนจีน ทำให้คนในประเทศไม่พอใจค่ะ